เจ้าสิไปไสมื้อนี้เจ้าคือแต่งตัวหล่อแท้
โอ้ว่าจะไปบ้านหมู่นี่นะ หมู่มันไปยามลูกชายลูกชายมันไปได้เมียอยู่ต่างจังหวัด น้ำท่วมไหม บ้านลูกชายมันไหมมันเลยไปเบิ่ง เออ บัดนี้มันบ้าน เฮาได้ของมากินหลายอะได้ปูได้ปลามาเออ โอ้ต้มปลากินกันเฮา หมู่พวกเขาก็สิมาเด้อโตมาให้ได้เด้อ ข้อยก็เลยรับปากมันซั่นตัว
แล้วหมู่คนใดล่ะข้อยรู้จักบ่
อืม เออรู้จักอยู่คุ้มเหนือนั่นล่ะอืม แต่ก็ เจ้าเฮ็ดหน้ามันเจ้าจำได้อยู่หรอก อืม โดนๆพ้อกัน อืม ก็ ไปหาไป สังสรรค์กันแหน่ เจ้าบ่ต้องห่วงดอกหมู่ข้อยมีแต่คนดีๆเออ
จักไปหาหมู่ออกไปหาหมู่ยามใดมีแต่เมามา
โอ้ย ก็กินกันแหน่ สังสรรค์กันแหน่ก็ธรรมดาล่ะ อืม
สังสรรค์ก็อย่าสังสรรค์โพด สังสรรค์จนเมามาบ้านก็บ่ได้ ข้อยให้คนอื่นหามมาส่ง เทื่อใดก็เทื่อนั้น
โอ้ กินเหล้ากินบ่เมามันเสียเหล้าเพิ่นว่าเออ กินแล้วก็เมาเด้บ่ว่าว่าแต่คนเด้เหล้าหมากินหมามันก็เมาเด้ โอ้ย เขาเป็นห่วงเขาเลยมาส่งเขาย้านไป ล้มใส่ขวยมดแดงแต่มดแดงหามเข้าหูแล้ว
โอ้ยตัวใหญ่ปานนี้มดแดงหามเข้ารูได้คันแม่นข้อยก็สิปล่อยให้มันหามเข้ารูแหล้วคันสิเมาคักปานนั้น
โอ้ยอย่าปล่อยเด้ออย่าปล่อยเด้อเออ ของดีมีหน่อย
ข้อยว่าแม่นบ่น้อบ่แม่นลักไปหาผู้สาวบ่น้อแต่งตัวปาแป้งอย่างดีปานนี้
โอ้ยแต่งดีนะ
เอ้ย
คันแต่งขี้ร้ายหลายเดี๋ยวเขาสิว่าซกมก อืม อืม แต่งดีให้มัน สมหน้าสมตาเจ้านั่นล่ะอืมพอเบิ่งได้ เขาจั่งค่อยว่าโอ้ย ผัวยายนี่อืม เป็นตาเบิ่งอยู่ตัวนี่อืม ยายนี่เลาแต่งตัวให้ผัวอืมไปไสมาไส เงินบ่ขาดกระเป๋าพร้อมแต่งให้เออเว้าแล้วก็สิไปแล้วเด้ล่ะอืม
เอ้า จะมีเงินติดตัวบ่นี่
บ่มีแล้วก็สิรอจากเจ้านั่นตั่วเออ
เอ้าข้อยให้ติดตัวไปเดี๋ยวหมู่พวกเจ้าสิว่าข้อยได้ ว่าบ่ให้เงินผัวติดตัวไปจักบาทเอ้าไป
คือดีแต่ว่าฮะ ห้าสิบบาท
เจ้าดีใจออกนอกหน้าปานนั้นติเฒ่า
ซื้อหยังได้วะห้าสิบบาทวะ โอ
อย่าลืมเอาปลาทูมาให้ข่อยนำแหน่เด้อ
้ ปลาทู
เออ
ห้าสิบบาทซื้อปลาทู แล้วเหลือหยังวะ ฮะ
บ่รู้รู้แต่ว่าได้ปลาทูมานำเด้อ
โอ้ตายตายตาย เสียงได้อีกเนาะ โอ้ย บ่ไปดอกเว้ย โทรหาหมู่ดอก เออ เฮาบ่ได้ไปหาดอกอือเฮายุ่งยุ่งยุ่งงานหลายมื้อนี่เออแค่นี้ก่อนเด้อแค่นี้ก่อนเด้ออู้